ทวาราวดี อาณาจักรที่เลือนหายไปในกาลเวลาตอนที่1เล่าโดยสุธี อ่านเอาเพลิน
หากเราย้อนเวลากลับไปเมื่อราวพันกว่าปีที่แล้ว บริเวณที่เป็นลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนบน และภาคกลางของไทยปัจจุบัน มิได้มีกรุงเทพหรืออยุธยา หากแต่เป็นที่ตั้งของอาณาจักรหนึ่งที่ชื่อว่า ทวารวดี ชื่อทวารวดีมาจากภาษาสันสกฤต แปลว่า นครที่มีประตูงาม หรือนครแห่งประตู นักวิชาการเชื่อว่า หมายถึงเมืองที่มีความรุ่งเรือง เป็นด่านการค้า และศูนย์กลางศาสนาในภูมิภาคสุวรรณภูมิ ทวารวดีขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนที่พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทจากลังกาแผ่เข้ามาอย่างมั่นคง ภาพจิตรกรรมและพระพุทธรูปที่พบตามเมืองโบราณ เช่น นครปฐม อู่ทอง บ้านคูบัว ราชบุรี แสดงถึงอิทธิพลศิลปะแบบอินเดียเหนือที่ปรับให้เข้ากับท้องถิ่น พระพุทธรูปทวารวดีมักมีพระพักตร์กลม รูปทรงอิ่มเอิบ ดวงตาเรียวคม ริมฝีปากอิ่ม ธรรมจักรหินและเสาศิลาจารึกบอกเล่าการเผยแผ่พุทธธรรมอย่างกว้างขวาง เมืองนครปฐมโบราณ บริเวณพระปฐมเจดีย์ปัจจุบัน เคยเป็นศูนย์กลางใหญ่ของอาณาจักร กล่าวได้ว่าทวารวดีคือสะพานเชื่อมระหว่างอินเดียกับดินแดนสุวรรณภูมิ ที่ศาสนาและการค้าขายเดินทางเคียงคู่กัน การค้าขายและเส้นทางสายไหมทางทะเล ทวารวดีรุ่งเรืองได้ก็เพราะอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ของเส้นทางการค้าทางทะเล พ่อค้าจากอินเดีย จีน และดินแดนโพ้นทะเล แวะมาค้าขายผ่านเมืองท่าและเส้นทางแม่น้ำที่เชื่อมเข้าสู่แผ่นดินภายใน พ่อค้าจีนโบราณเคยบันทึกถึงรัฐชื่อว่า ตัวโลโปตี เชื่อว่าเป็นทวารวดีว่าเป็นแว่นแคว้นใหญ่ในดินแดนนี้
จบตอนที่1ขอบคุณที่ติดตาม